รังไหมธรรมดาธรรมดา แต่แทนที่จะเป็นไหม กลับฟักออกมาเป็นนิ้วมือมนุษย์ ที่แปลกยิ่งกว่านั้น คือมีเด็กสาวคนหนึ่งแหวกออกมาจากรังไหมนั้น แท้จริงแล้ว เธอมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านที่เลี้ยงหนอนไหม แต่รังไหมของพวกเขาไม่ใช่รังไหมธรรมดา มีเพียงเด็กที่สามารถมองเห็นแมลงในขวดเท่านั้น ที่มีคุณสมบัติที่จะสืบทอดความลับนี้ได้ บังเอิญที่สองพี่น้องฝาแฝดได้รับเลือกทั้งคู่ แต่พ่อแม่ของพวกเขาไม่มีความสุข เพราะการได้รับเลือกหมายถึงการต้องจากครอบครัวไป เพื่อไปใช้ชีวิตบนภูเขา แฝดคนน้องอิโตะถูกเลือกไว้แต่แรก แต่แฝดคนพี่อายะต้องการไปด้วย เมื่อพวกเขามาถึงบ้าน ชายชราได้บอกกฎเหล็กไว้ ประตูจะปิดสนิทไม่ได้เด็ดขาด จากนั้นเขาก็เปิดเผยความจริงเบื้องหลังรังไหม ผู้ที่ได้รับเลือกมีหน้าที่รับผิดชอบในการติดต่อกับปรมาจารย์แมลงทั้งหมด ด้วยการผ่ารังไหมแฝดออกเป็นสองส่วน แล้วผนึกแมลงแห่งความว่างเปล่าไว้ข้างใน แมลงนี้สามารถเคลื่อนที่ไปมาระหว่างรังแฝดของมัน เพื่อส่งจดหมายข้ามระยะทางอันกว้างใหญ่ได้ โดยพื้นฐานแล้วมันคือเครือข่ายการสื่อสารขนาดมหึมา และชายชราผู้นี้ก็คือผู้ดูแลหน้าที่นี้ และเมื่อแมลงหลุดออกมา มันจะสร้างรูของมันเองในพื้นที่ปิด แล้วลากทุกสิ่งที่อยู่รอบข้างเข้าไปในรูหนอนที่ไม่รู้จัก นั่นคือเหตุผลที่ประตูจะต้องไม่ปิดสนิทอย่างเด็ดขาด สองพี่น้องทำตามกฎของเขาอย่างเคร่งครัด ช่วงหนึ่งชีวิตก็สงบสุข จนกระทั่งถึงวันหนึ่ง อิโตะเผลอหลับไปตรงทางเข้าประตู โดยมีผ้าขาวที่ตกลงมาคลุมตัวเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเธอตื่นขึ้น แมลงก็อยู่ภายในผ้า เธอตกใจสุดขีด และอายะรีบดึงผ้าออก แต่ในชั่วพริบตานั้น อิโตะก็หายตัวไป เธอถูกลากเข้าสู่มิติอื่น อายะ เธอเสียใจอย่างมาก เธอสารภาพทุกอย่างกับชายชรา และขอให้ช่วย แต่เขาบอกว่าไม่มีวิธีช่วยได้ ถึงกระนั้น อายะก็ไม่เคยหยุดตามหา เธอใช้รังไหมที่ถูกทิ้งแล้ว ส่งจดหมายเข้าไปในความว่างเปล่า อธิษฐานให้น้องสาวของเธอได้รับมัน หลายปีผ่านไป ในที่สุดเธอก็กลายเป็นผู้ดูแลคนปัจจุบัน แต่แล้ววันหนึ่ง ปรมาจารย์แมลงกินโกะมาถึง เขาเห็นว่าอายะอ่อนแอลงมาก เขาจึงเสนอที่จะพาเธอเข้าไปในรังของแมลงแห่งความว่างเปล่า เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปข้างใน โลกที่แปลกประหลาดได้เปิดออก อุโมงค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของรูแมลงที่มีทางเชื่อมต่อมากมายนับไม่ถ้วน การหาอิโตะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ เหลียวผิดครั้งเดียวก็อาจจะติดอยู่ในนั้นตลอดไป อายะร้องไห้เมื่อตระหนักถึงความจริง น้องสาวของเธออาจจะไม่มีวันกลับมา แต่เธอก็ยังคงส่งจดหมายต่อไป แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ในหมู่บ้านหนอนไหมอีกแห่ง รังไหมก็แตกออก นิ้วมือมนุษย์ดันทะลุไหมออกมา ก่อนที่เด็กสาวคนหนึ่งจะโผล่ออกมาจากรังนั้น เธอคืออิโตะ เธอได้รับจดหมายจากพี่สาว ข้อความเหล่านั้นกลายเป็นแสงนำทางกลับบ้าน สายใยพี่น้องเพียงเส้นเดียวที่พาพวกเขากลับมาพบกันอีกครั้ง